Come on boy EP 2ต่อจากคลิปก่อนเลย เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว ทุกคนเขาจะตก โอ้ไม้ไก่แล้ว โอ้โหยิงไปไหนวะพี่ยิงไปต้นคริสต์มาสอยากได้ของขวัญจากซานต้าหรือไง Skibidi ไหมทุกคน รู้สึกว่าผมจะ Skibidi ไหมส่งมาส่งมา ส่งมา เขียดหมอม กูว่าแล้ว
ぶち込め、俺のエルフども。
มาดีไอเอล ทุกคนไอพวกนี้มันโยกย้ายนะทุกคน มันใส่สะโพกแล้วก็โยกย้าย ส่งไหมล่ะมึงล้ม เฮ้ย อีกามาจากไหนวะ เอ้าอะไรอ่ะ สม โป่งนางนาง ทุกคนผมอยากเป็นโยไม้ไก่อ่ะเขาโคตรเท่ระเบิดเลยโยไม้ไก่ เออ เอ้ยมาดิมาดิเอ้า เนี่ยผมเกลียดไอ้ Skibidi boy Skibidi Skibidi มาก นี่ไรวะจ้า มาทุกคนวันนี้เราก็จะมา เล่น Skibidi กัน โอ้โอ้ไม่นะไม่นะแกอย่าทำอย่างนั้นขอร้องเพื่อน ส่งมา ส่งมา ให้กูมีหน้าตากับคนอื่นหน่อย โอ้โหไม่ให้มีหน้าตาเลยเนาะ สันดานเสียสันดานดีสันดานแย่สันดานชั่ว ขอเหอะ มัน มันแย่มาก เกมก็ส่งมาสิ ส่งมา มันมานี่มา ส่งมาสิเล่นอะไรล่ะ เก่งมากของแท้ มาไอ้ศูนย์รอดี เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ พี่ไอ้ศูนย์รอเด้ไอ้ศูนย์รอเด้ กูมีหน้าตากับคนอื่นบ้างเถอะ ขอร้องบอก เห็นไหม พอไม่ส่งก็มาร้อง ร้องห่มร้องไห้ ร้องห่มทำไม ไม่ช่วยนะ เฮ้ย เฮ้ยผมขอโทษครับพี่จะไม่ทำอีกแล้ว อาหวานเจี๊ยบเข้าทางเลย ไม่เห็นมีหน้าพี่เลย ปังเพื่อน
今世界で一番熱いのは俺だ。
เออ พลังเยอะที่สุดจริง เออเตะเข้าโกตัวเองทีนี้ แล้วออกนอกสนาม โคตรสวย เห็นไหม เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตัวสไลด์ ก็เตะแล้ว เฮ้ยได้ไงได้ไงเกมจานเฮ้ยจาน เฮ้ยจานกูโดนเกม เออเก่งมากนะเออเก่งมากครับ เดี๋ยวเตะตูดเลย ไม่เข้า เข้าได้ไง บัง ไม่คิดจะดูนาฬิกาโรเล็กซ์เลยเหรอ โอ้โหเกม โอ้โอแย่จังฉันจะดมไข่ตัวเองมันพูดอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ยเอามา bro come on come on bro bro come on come on bro come on bro bro come on come on bro come on รอบหน้าผมต้องกดให้ทันในพวกโรคจิต โกรธแล้ว แม่งทีมนี้ไม่มีสักคน อิโตอิโคซึอินเด เปียะเอ้า โอ้โห ขนมตาไก่ย่างเฮ้ยเพื่อนเขาตามมา เฮ้ยนี่ไงเขาตามมา เฮ้ยก็กดได้นั้นเฮ้ย ทันแล้วเว้ย ทุกคนอยากให้มี EP 3ไหมโอเคถามทำไมวะในเมื่อตัวเองก็จะทำอยู่แล้ว เอ้ย ทุกคนผมรู้สึก Skibidi มากเลยในตัวผมมันรู้สึก Skibidi เออ ตูดมันนี่มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สุ่มได้ตัวโหดจังวะ อุ๊ย 6 7 ทุกคนมีคนใส่เสื้อ67 6767ใครร้อง67ออกไปจากห้อง ผมครับสกิบิเดียดอยเอามาตักตุงตวง6767ใครร้อง67ออกไปจากห้อง อุ้ยไม่นะไม่นะมีคนร้อง67โอ้โห หน้าถลายพื้นเลยท่าโคตรเฟี้ยวอ่ะ บอกให้ มาส่งมา วันมานี่มามันก็ส่งมาสิ กูบอกแล้วอย่าโชว์พาว เอ้า กากจังวะ ล้มอย่างเท่ ตายอย่างหมา โอ้โห อือหือ อือหือ ไอ้ฝรั่ง ฝรั่งคนแค่ อะไรอ่ะ โอเค Skibidi มาก เย่ดีใจดีใจ มวยดีใบบุญดีกว่า ชิบหายแล้ว หุยระเบิดสมองซาความเบียวสุดยอด เฮ้ยผมเบียวผมเบียว เฮ้ยเบียว Skibidi โอ้โห อะไรอ่ะ ทุกคนเห็นไหมเกมโกง ส่งมาเพื่อน ไอเพื่อนเล็กส่งมาขอร้อง ขอร้อง please bro Skibidi Toilet เนี่ยทุกคนมันมีกำแพงกั้นผมตลอดเลย ส่งมาเถอะนะ เกม โอเค EP ต่อไปน่าจะไม่มี เพราะผม โดนเกลียน มันมีแต่การหลอกลวง จริง อันนี้ผมพูดจริง มันมีแต่การหลอกลวง โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เออชะชะชะ เอาไข่มานี่มา เอาไข่มานี่มา ส่งมานี่มา เกมโอเกม มันมีกำแพงกั้นตลอดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวต่อ EP 3ฮะ โอเค